อากาศมาร้อนไอเราก็เสือกมาเหงามีมีคนคุยมันอย่างใครเขาแถมยังต้องเศร้าก็โรคโควิด ชีวิตทุกอย่างดูวุ่นวายกลัวตัวเองจะตายตายเศร้าโบกมือบอก bye bye รัฐบาลก็
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการรับไอเทมหูฟังกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการรับกันเลยนะคะ ให้เราเข้าไปที่ Google กันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พิมพ์ว่า Roblox Promo Code นะคะ เป็นโค้ดนะคะ แล้วก็ให้เราคลิกไปที่เว็บนี้ เว็บแรกเลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วให้เรากรอกโค้ดเลย อันแรกนะคะก็จะเป็นอันนี้ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ กด redeem อันนี้นะคะคือเราใช้ไปแล้วนะคะ ก็เลยใช้ไม่ได้นะคะ แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งนะคะก็คือ กด redeem ส่วนอันนี้นะคะเราเพิ่งมาใช้นะคะ มันก็เลยใช้ได้นะคะ คือโค้ดนี้นะคะ มันใช้ได้แค่หนึ่งชื่อนะคะ ก็ใช้ได้หนึ่งครั้งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูหน้าตากันเลย เข้าโลกเลยนะคะโอเคนะคะ แล้วก็ให้เราไปที่อวตารเราเลย แล้วก็ไปดูที่ hat นะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้เลย น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่แล้ว งั้นคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย